ถ้าคุณไม่กล้าออกกล้องขอเวลา สาม นาที สำหรับหลายๆคนนะคะหรือแม้กระทั่งคุณที่กำลังเป็นอยู่ตอนนี้นะคะนั่นก็คือไม่มั่นใจในการออกกล้องค่ะบอกกับตัวเองตลอดหรือคนรอบข้างตลอดเวลาเลยว่าฉันไม่กล้าออกกล้องฉันไม่กล้าไลฟ์สดฉันไม่กล้าออกมาทำวิดีโอฉันไม่มั่นใจฉันไม่สวยฉันไม่เก่งฉันไม่ดีพอฉันไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดแล้วถ้าฉันพูดออกไปใครคนอื่นจะมองฉันว่าอย่างไงนะคะแล้วใครจะมาฟังฉันใครจะมาซื้อสินค้ากับฉันใครจะมาเชื่อฉันโอ้ยสารพัดค่ะ สารพัดเหตุผลที่คุณนะคะจะพูดกับตัวเองและพูดกับคนรอบข้างนะคะต่างๆนานาในการเป็นข้ออ้างที่คุณนะคะจะไม่ลงมือทำจะไม่ออกกล้องในวันนี้ค่ะแต่สาอยากจะบอกนะคะถ้าคุณอยากที่จะมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์อยากจะมามั่งคั่งอยากจะมาไลฟ์สด เป็นโค้ชเป็นครูเป็นแม่ค้าออนไลน์ในโลกออนไลน์คุณจำเป็นมากๆที่จะต้องออกกล้องวิธีง่ายๆค่ะคือการที่คุณนะคะหันไปมองที่เป้าหมายของคุณค่ะว่าคุณจำเป็นที่จะต้องออกกล้องเพราะอะไรถ้าคุณมองเห็นว่าเป้าหมายของคุณมันใหญ่มากพอคุณก็จะสามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณไม่เคยทำมาก่อนโดยมองข้ามอุปสรรคต่างๆนานาในวันนี้ค่ะ ซึ่งช่วงแรกนะคะที่คุณออกมาออกกล้องนะคะ มันอาจจะไม่ได้ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ช่วงแรกนะคะที่ออกมาพูดอาจจะจำบทไม่ได้บ้างจำสคริปต์จำเนื้อหาไม่ได้บ้างไม่มั่นใจบ้างไม่มีอรรถรสในการพูดบ้างนะคะซึ่งสาจะบอกว่าสาก็เคยเป็นแบบนั้นมาก่อนค่ะ ในช่วงแรกนะคะ สาก็เคยเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมาแบบนี้แหละค่ะแต่พอเราทำในปริมาณที่มากพอมากพอทำซ้ำทำซ้ำจนมันเกิดความเชี่ยวชาญนะคะสิ่งต่างๆความ perfect คุณภาพมันจะเริ่มตามมาเป็น step เป็น step นะคะเพราะฉะนั้นช่วงแรกคุณไม่ต้องหวังความ perfect ค่ะแต่ให้คุณลงมือทำทุกวันทุกวันนะคะจนมันเกิดเป็นการเชี่ยวชาญนะคะ นั่นเองนะคะซึ่งสาบอกเลยว่า ถ้าวันนี้ นะคะคุณไม่เริ่มลงมือทำคุณไม่เริ่มออกกล้องออกมาไลฟ์สดหรือทำวิดีโอนะคะแล้วเมื่อไหร่อะคะเมื่อไหร่คุณจะเดินไปถึงเป้าหมายที่คุณได้วางไว้อะคะเพราะฉะนั้นเรามาออกกล้องกันนะคะตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ สาคิดว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับแม่ค้าออนไลน์มือเก่านะคะที่ จะผันตัวเองเข้ามาสู่หน้ากล้องหรือแม่ค้าออนไลน์มือใหม่นะคะหรือคนที่กำลังจะเข้าสู่โลกออนไลน์นะคะจะมาสร้างตัวตนจะมาขายสินค้าบนโลกออนไลน์นะคะถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะสาฝากกดไลค์กดหัวใจกดแชร์เพื่อแบ่งปันออกไปนะคะและติดตามสานะคะได้ที่เพจสาสาสอนรวยด้วยออนไลน์ค่ะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ